สวัสดีครับ หลายๆ คนทานคอลลาเจนกันอยู่ใช่ไหมครับ คอลลาเจนที่ทานอยู่เป็นยังไงกันบ้าง บางแบรนด์ผสมแป้ง บางแบรนด์มีสี บางแบรนด์ใส่น้ำตาล และที่สำคัญหลาย ๆ แบรนด์มีกลิ่นเหม็นคาว ทานยาก วันนี้เราเลยมารีวิวให้ดู อมาโด้ คอลลาเจน คอลลาเจนตัวใหม่ล่าสุดจาก อมาโด้ มียอดขายที่มาแรงมาก ๆ และที่สำคัญพี่โตศักดิ์สิทธิ์การันตี ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตักรีวิวให้ดูชงในน้ำเปล่า ในปริมาณ หนึ่ง ช้อนตวงนะครับ ถามว่า อมาโด้ คอลลาเจนตัวนี้มีข้อดียังไง หลักๆเลยก็คือไม่มีสี ไม่มีน้ำตาล ทานง่าย และที่สำคัญละลายน้ำง่าย สามารถชงดื่มได้กับทุกเครื่องดื่มที่ชื่นชอบ ไม่จำเจแล้วก็ปลอดภัยมากๆ ไม่ตกค้างในร่างกายนะครับ ตัวนี้โมเลกุลที่เล็กมากๆ เพียง สองร้อยแปดสิบ ดาลตันทานเข้าไปแล้วดูดซึมเห็นผลได้ดีนะครับ ช่วยในเรื่องอะไรบ้าง คอลลาเจนตัวนี้ช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนในร่างกายทำให้ผิวหนังชุ่มชื่น เนียนขาวกระจ่างใสขึ้น เพื่อนๆมีปัญหากันใช่ไหมครับว่าทำไมแต่งหน้าไม่ติด ผิวเหี่ยวย่น หรือว่ารู้สึกผิวแห้งลอกเป็นขุย ตัวนี้ก็เข้าไปช่วยเติมเต็มได้ดีเลยนะครับ หลายๆคนเส้นผมแห้งเปราะ เล็บเปราะ ไขข้อกระดูกมีเสียงดังก๊อบแก๊บเวลานั่ง ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีเช่นกันนะครับ เราคุยกันไม่ถึง น่าจะหนึ่งนาที ตัวนี้ใส่แล้วพร้อมดื่มได้แล้ว เดี๋ยวผมดื่มให้ดูเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ อมาโด้ คอลลาเจน คอลลาเจนเพียวบริสุทธิ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัม พี่โตเลือก อมาโด้ คอลลาเจน